เจ้าไว้เจ้าอะไรจับเอาไว้อันันตปาชัเยอปาิเต็เดนะปาิยปาิเต็ุอปาิโปิโเสร็จแล้วก็โปอยเสร็จแล้วก็โปอยเสร็จแล้วก็ปลยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเซ่จะถือไว้ทำไมล่ะอาคาเชโม เอากสารเซโมอเอาเอกสารเสกมาอเอาเอกสาเข่าสารเข่าสารเอาเข่าสารที่เสกเพราะใจแม่ไม่ใช่เอาเอกสารเซโมอเอาเอกสารเซมมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอ้จะดูทําไมเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอเอาไปโอ้มานันตาปัดใจเยาว์ปัดใจเจนา น้ำมนต์มาต้องช้าช้านะเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริงไม่รอริงกระดกลิ้นน่ะเรือนน่าอยู่ในเรื่องไม่แต่เรื่องอยู่ในเรือไม่ต้องเสือบ้านครูเขาเล่นอย่างนี้เป็นผิดที่ยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยเอาน้ำมนต์มาสิน้ำมนต์กันน้ำมันเนี่ยซาบูซาบูเฮบะเฮบะาซาบูเฮบพิชิตปัญหาควาตูเฮบะเฮจ้ตัตทุบ งงงงเซ่ควายไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวคูก็มีนะเวย้ยเสงวันลามาชุกค,ครูบ้าโฆษณาเล่นมงึงอ,อเฮ้ยอาจารย์เมือนเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่โอ้ยหน่อยตะก้อก้อปาก